แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน หรืออุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีมีกำหนดการโอนใน สี่ รอบนะคะ รอบที่หนึ่งจำนวน สี่ อำเภอมีการโอนไปแล้วนะคะ รอบที่สองที่จะโอนก่อนเทศกาลสงกรานต์คือกำหนดโอน สิบ เมษายนนะคะ จะมีทั้งหมด สิบหก อำเภอนะคะ ได้แก่อำเภอเหล่าเสือโก้ก สำโรง ม่วง สามสิบ ดอนมดแดง เมืองอุบลราชธานี น้ำขุ่นวารินชำราบ ตราการพืชผล กุดข้าวปุ้น เขื่องใน สิรินธร สว่างวีระวงศ์ ตาลสุม น้ำยืน นาจลวย และทุ่งศรีอุดมนะคะ นี่คือรอบที่สองที่กำหนดโอนในวันพรุ่งนี้ สิบ เมษายนนะคะ ไปต่อที่รอบที่สามจำนวนหนึ่งอำเภอกำหนดโอน สิบ เมษายนเช่นเดียวกันนะคะ ก็คืออำเภอพิบูลมังสาหา